รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะกับช่วงเวลานี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานมาทักทายและพาท่านผู้ชมนั้นเข้าสู่เรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนากับรายการส่องธรรมค่ะวันนี้แน่นอนที่สุดเหมือนกับทุกๆ ครั้งค่ะที่เราพบกันเดินทางไปพร้อมกับเรานะคะตามวัดต่างๆ
เจริญพรญาติโยม ที่ได้ชมรายการของททบห้าในวันนี้ อาตมาภาพพระครูวิสุทธิสิทธิคุณถึงเป็นเจ้าวาดวัดโกกากจากตำบลโกกาก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครถือว่าวันนี้ก็ได้ กล่าวช่วงสงกรานต์ให้กับญาติโยมได้รับชมรับฟังรับฟังบ้าง เกี่ยวกับ สถานการณ์อันมีความเป็นไปซึ่งปีนี้ มันมีความเปลี่ยนแปลงไปก็หนึ่งเรื่องว่า สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า แต่ว่าไม่เป็นไรคือว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเราแก้ไขกันได้ ค่อยๆช่วยกันมันก็เป็นไปได้ อย่างที่นี่วัดโกกากญาติโยมอาจจะเคยได้ยินแล้วก็ได้ดูได้ชมทาง รายการหรือฟังสื่อหลายๆอย่างว่า เป็นสถานที่ที่ ให้ พักพิงกับผู้บำบัดในช่วงต้นเดือน มกราคมปี ที่ผ่านมานี้คือปีหกสี่ที่ผ่านมาซึ่งช่วงนั้นงานประจำปีของวัดก็ต้องงดเว้นไป เพราะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เข้า ในระหว่างช่วงเทศกาล สงกรานต์ซึ่งเป็นทุกๆปีที่นี่ก็จัดที่มีการส่งน้ำพระ บ้างแต่ว่าญาติโยมนั้นก็ถือว่า มาทำบุญบ้างแต่เราก็ไม่ถือว่าขนาดที่ให้มาชุมนุมมากมายนักบางสิ่งบางอย่างก็ยังพักผ่อนไป แต่มาก็ขอชวนชวนญาติโยม ที่ได้ดูรายการ ผ่านมา หรือว่าผ่านไปก็แล้วแต่เธอว่าถ้ามีโอกาสที่จะได้เข้ามา เข้ามาสถานที่ของวัดโกกากก็ขอยินดีนะขอเชิญญาติโยม ซึ่งสถานการณ์โควิดที่วัดโกกากเคยให้ส่วนพักพิงนั้นปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้ว ได้ปิดส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีผู้ป่วยมาพักพิงแล้วไม่มีผู้ป่วยมาบำบัดแล้ว ก็ถือว่า ค่อนข้างจะเข้าเหตุการณ์ปกติ ได้แล้วถึงญาติโยม ถ้าจะมาส่งน้ำลงหลวงพ่อปู่หรือว่าจะมาผ่านมาสักการะ ก็ถือว่ามาแล้ว ค่อนข้างจะมีความปลอดภัยสูงก็ถือว่า มีการรับรองมีการขันกรองแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามธรรมคือญาติโยมที่มาวัดโกกากนะครับทุกที่ ก่อนที่เขาจะเข้าวัดเนี่ยได้มีหน่วยคัดกรองของวัดโกกากที่ว่าคัดกรองโควิด สิบเก้า คอยมีผู้ดูคอยแนะนำให้แต่ละให้เรื่องนี้ถือว่าเราจัดผู้ที่คอยดูแลให้ แต่สำหรับงานประจำปีของวัดโกกากที่ผ่านมาเนี่ยมีญาติโยมถามว่าแล้วจะตัดอีกไหมมันเลยกาลเลยสมัยมาแล้วคิดว่าคงไม่ย้อนกลับไปแล้วไว้เริ่มต้นเอาปีหน้าในวันที่ สิบห้า มกราคม พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบสาม โดยตรงนั้นดีกว่าก็ถือว่า ปีนี้ มันเลยกาลมาแล้วมันเลยสมัยมาแล้ว แต่ญาติโยมก็ยังมาไหว้องค์หลวงพ่อได้นะ ช่วงสงกรานต์นี้ญาติโยมต้องมีการเดินทางบ้าง ในระหว่างที่มีการเดินทางนั้นอาตมาภาพ ก็ขอ เจริญพรกับญาติโยมว่าสิ่งที่เป็น เรื่อง ความมึนเมาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เธอถือว่าในระหว่างที่เราขับขี่นั้น เราไม่ได้ไปคนเดียว การที่เราไปนั้นมันมีคนอื่นไปด้วยถ้าเราผิดพลาดคนเดียวอาจจะทำให้คนอื่นนั้นจะต้องผิดพลาดตามเราไปด้วยมิฉะนั้นในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้น อย่าได้มีสิ่งมึนเมาหรือว่าสิ่ง เสพติดอะไรเข้ามาใน ทำให้ชีวิตหรือว่าการบังคับ สติปัญญานั้นมันเปลี่ยนแปลงไปก็ขอให้ตั้งสติแล้วก็ ค่อยๆไปค่อยๆคิดค่อยๆทำ ค่อยๆดำเนินชีวิตไป มันก็จะถึงความปลอดภัย บางว่าช้าหน่อยแต่ถึงเร็วอาจจะไม่ถึงก็เป็นได้ไม่ฉะนั้น จงเดินดำเนินในชีวิตในสิ่งที่เป็นไป ปกติและก็เป็นไปในคติธรรมแล้วก็ญาติโยม ถ้ามีโอกาสได้ชมรายการนี้แล้วก็ขอให้ โยมพิจารณาว่า ขณะนี้วัดโกกากก็กำลังสร้างอุโบสถอยู่ ซึ่งงานปีก็จัดไปไม่ได้ไปหนึ่งปี ก็อาจจะต้องเรียกว่าใช้โทรทัศน์บ้างทำโยมมีโอกาสก็ได้มีผ่านมาก็ได้มา ไหว้หลวงองค์หลวงพ่อขอพร องค์พระพุทธรูปซึ่งใส่แว่นตาแต่โยมไม่ต้องกลัวเรื่องสถานการณ์เรื่องโควิดสำหรับที่นี่แห่งนี้แล้วเพราะว่าศูนย์ไม่มีแล้วก็ใช้ชีวิตปกติแล้ว ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นที่ญาติโยมได้ ดูและชมรายการแล้วบารมีของพระธรรมพระสงฆ์นั้นจงคุ้มครองญาติโยมให้มีความสุขมีความเจริญ ในช่วงปีใหม่ของไทยนี้คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ไม่สุดวิสัยขอให้โยมจงประสบโชคอันนั้น ประสบผลอันนั้นในสิ่งที่ถูกและที่ชอบเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพรนะโยมนะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แต่เชื่อมั่นค่ะว่าเราได้นำเสนอสิ่งที่เราอยากจะบอกกล่าวท่านผู้ชม ในเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา รับชมย้อนหลังค่ะ ตามช่องทางโซเชียลมีเดียที่ให้ไว้ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ